เรื่อยๆทางโตโยต้าจะพูดว่า make ever better car คือเราทำ develop ทุกอย่างไปเรื่อยๆ แล้วก็จากสนามแข่งสู่ ถนน
คุยกับ Arto-สุทธิพงศ์เหตุผลที่ Toyota Gazoo Racing Thailand แข่งแล้วแข่งอยู่ แข่งต่อ หากไล่เรียงทีมแข่งรถยนต์ในวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยครับในยุคปัจจุบัน Toyota Gazoo Racing Thailand คือทีมแข่งโรงงาน หรือทีมแข่งที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการจากค่ายรถยนต์เพียงหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับที่ลงแข่งขันในทุกรายการความเร็วทั่วประเทศเวลานี้ อะไรคือเหตุผลที่ทำให้ทีมแข่งภายใต้การคุมทัพของทีมบอส Arto-สุทธิพงศ์ สมิตชาติ ยืนหยัดในวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยมาถึงทุกวันนี้ MGR Sport ในคลิปนี้ครับมีคำตอบมาฝากกัน
ให้คนอยาก recognize ทีม Toyota Gazoo Racing Thailand นี่ยังไง ก็คือทีม Toyota คือรถที่เราใช้แข่งทั้งหมดก็เป็นรถ Toyota ทุกอย่างมันไม่ใช่เฉพาะรถแข่ง มันเป็นทั้ง merchandise เป็น image ต่างๆ มันมาในนามกาซูก็คือเป็น global brand มันเริ่มตั้งแต่ตอนเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้วที่ก่อสร้างทางผมเนี่ยได้จับมือกับทางบริษัทโตโยต้าเมืองไทย ผมเป็นคนที่รักรถแล้วก็ทำตรงนี้ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆ พยายาม develop ต่างๆ แล้วก็พยายามพัฒนานักแข่งขึ้นมาเพื่อเป็นนักแข่งของโตโยต้าโดยตรง สร้างตรงนี้ขึ้นมาให้เป็นเหมือนองค์กรอยู่ โดยเฉพาะกับบริษัทแม่เราก็ต้องทำงานประสานกัน ทุกวันนี้เนี่ยทางโตโยต้าเองก็ได้ให้เอา engineer มามาร่วมด้วย เพื่อจะพัฒนารถในจากสนามแข่งไปสู่สนามจริง ผมได้ยินเรื่อยๆทางโตโยต้าจะพูดว่า make ever better car develop ทุกอย่างไปเรื่อยๆ แล้วก็จากสนามแข่งสู่ ถนน คือทางโตโยต้าเองครับซึ่งซึ่งทางผมเองเนี่ยผมก็เริ่มทำอยู่ตอนนี้ เราได้นำ e-fuel นะครับ ซึ่ง e-fuel เนี่ยมันก็คือ carbon neutral มันไม่เพิ่มมลภาวะอะไรเพิ่มขึ้นสามารถ เอาน้ำมันเนี่ยมาใช้กับ รถเครื่องลูกสูบได้ โดยมีลูกสูบมีเกียร์มีอะไรพวกอย่างเงี้ยมันมันยังเป็นเป็นรถแข่งจริงๆ ผมคิดว่าเครื่องยนต์เครื่องยนต์ลูกสูบเนี่ย มันคงไม่หายไปไหน มันก็ยังไม่ผมคิดว่ามันอีกนานกว่าจะหายไปตรงนี้ได้
ได้ฟังบทสัมภาษณ์จากปากของทีมบอส Arto แล้วนะครับ แน่นอนว่านี่เป็นคำตอบจากฝั่งของวงการมอเตอร์สปอร์ตที่ค่อนข้างชัดเจน ว่าแม้ยุคนี้กระแสรถยนต์ อี วี จะร้อนแรง แต่ทีมแข่งยังคงเดินหน้าพัฒนาเครื่องยนต์ภายใต้พลังงานสะอาด ซึ่งนั่นจะเป็นจุดเริ่มในการพัฒนารถแข่งจากสนามมาสู่รถบ้านในอนาคตนั่นเองแหละครับ